พี่น้องเอ่ย
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน มื้อนี้ลูกหลานวงดนตรีโปงลาง จากโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม โดยการนำของท่านผู้อำนวยการนายพนมศักดิ์ ชัยยงยศ มื้อนี้ลูกหลานขอนำเสนอการแสดงดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะสำหรับชุดที่จบไปเมื่อกี้นี้ก็มีชื่อชุดว่าชุดเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดต่อไปก็สิเป็นชุดเปิดวง ชุดลำศรีโคตรบูรณ์ ชุดรวมเขาชาวนครพนม ชุดออนซอนนครพนม ชุดเต้ยลาและก็ปิดวงค่ะ
พี่น้องเอ๋ย โอดสะเยือนกินข่าต่างขิง โอดสะเยือนกินลิงต่างกระต่าย โอดสะฟังลูกหลานผู้หายเล่น ซ้ำพ่อเพิ่นผู้เก่งน้อพี่น้องเอ๋ย
ค่ะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญรับชมรับฟังการแสดงของลูกหลาน วงดนตรีโปงลาง จากโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ได้แล้วค่ะ
สวดๆแน่ครับ